ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ใน Line เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ และวันนี้ก็ทาง GM นะครับได้จัดจี้เครื่องรางดาร์กต่างๆให้เราตามหากันนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ได้มีจี้ดีๆ ไว้ใช้นะครับ แล้วก็ได้ทำให้ผู้เล่นเก่านั้นได้พัด เพชรไปนะครับจี้แรกนะครับก็เป็นตุ๊กตาซัมเมอร์นะครับเป็นเวอร์ชัน dark เนาะรู้สึกว่าเวอร์ชันปกติจะต้อง เสียเงินซื้อป่ะหรือว่าต้องแลกเอาใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอ่ะรู้สึกมันมากับอีเวนต์ต่อมาเป็นบอทจับนะครับไม่บัตรเชิญบอทจับก็เป็นบัตรเชิญแล้วก็เป็นบอทจับด้วยหลุมดำสวิตช์หลุมดำโลนะครับก็เอาไว้สลับหลุมดำนะครับ จาก55เป็น 60% ก็เพิ่มมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับต่อไปเป็นหมวกไทเทเนียม ระเบิดเนาะก็ 55% อันเก่ามัน60ป่ะอันนี้ไม่รู้อันต่อมาเป็นรอยฟ้าหลุมดำว้าวอันนี้ดีนะเธอใครยังไม่มีหาอันนี้ดีเพราะว่าอย่างตอนที่เราหาเกาะหลุมดำลอยฟ้าแบบเวอร์ชันธรรมดามันแค่แบบว่า 60% เองนี่เพิ่มมาต้อง 15% แถมไม่ต้องเสียเพชรเยอะด้วยเพราะว่าอย่างตอนที่เราหาไอ้ซูเปอร์ต้องเสียเพชรเยอะมากอันนี้คุ้มคุ้มคุ้มแต่ว่าถ้าใครไม่พอใจนะครับเราก็สามารถไปดูจี้อื่นๆได้ด้วยเนาะก็จะมี โดน Copy Super Dimension รองเท้า Copy Ninja รองเท้า Drop Dimension นะครับบัตรเชิญปาร์ตี้หมวกไทเทเนียมโจมตีบัตรเชิญราชาที่อยู่ในประเทศแล้วก็โดรนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะทั้งหมดทั้งมวลจะต้องใช้ เทพีแห่งการอัญเชิญ S 5 ชิ้นหมดเลยเนาะมาแลกเป็นจี้ที่เราอยากได้นะครับโดยอีเวนต์นี้นั้นมาในรูปแบบของแพ็ค900เนาะก็ จริงๆก็ปิด8,000เหมือนเดิมแหละแต่แค่ว่าไม่เสียเวลาในการสุ่มทีละ50 50ความคิดเห็นส่วนตัวของเราเราจะบอกว่าใครที่เป็นสายบิ๊ก แนะนำนี่เลยรองเท้านินจาก๊อปปี้โหดมากเอาไปเล่นกับพริวได้เอาไปเล่นกับ อีโวดีดีได้นะครับต่อมาใครเป็นเมนไนกี้ โดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นนะครับอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครนั้นอยากหาจี้ที่ใส่ได้กับทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัวละครในอนาคตตัวละคร ในอดีตและสามารถเป็น meta ได้ตลอดก็หาไว้เลยนะครับรองเท้า Drop Super Dimension บอกเลยว่าดีมาก เอลินเข้ามามีจี้ชิ้นนี้ก็คือโหดบอกเลย สายโอลิมปิกต้องมีนะครับบัตรเชิญกับดักก็เผื่อใครอะไรนะเผื่อใคร รำคาญพวกสลับหลุมก็เอากับดักสปริงไปแทนเนาะหมวก โจมตีเหรอ เดี๋ยวนี้ทำลายเต่ามันเฉยๆแล้วอะ ไปหาเป็นปาระเบิดหรือ discharge ดีกว่าเนาะต่อมาบัตรเชิญในประเทศอันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับตัวละครที่สายเชิญเนาะไนกี้ก็ใช้ได้นะครับเอาไว้1เชิญแล้วก็การฝั่งตรงข้ามในประเทศด้วยส่วนโดยบริการตุ๊กตาหิมะนั้น ถ้าเพชรเหลือก็เก็บไว้ก็ได้ครับ อนาคตเผื่อเดทเข้ามาเนาะก็จะได้ใช้กับเดทได้อีกจบจบนะครับก็มีอีเวนต์ทองเล่นรับพงรับเพชรเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ เกมเนาะเขาอุตส่าห์ทำให้เราเล่นแล้วเราก็เล่นไปนะครับอ่ะนี่แพ็กการ์ดอยู่ตรงนี้เนาะนี่900เพชรตรงนี้นะ อย่าไปแอปแอสุ่มตรงนี้นะ สุ่มตรงนี้ยังไงก็ไม่ได้วัตถุดิบฉันบอกก่อนนะด้วยความหวังดีสุ่มตรงนี้เนาะ900เพชร อ่ะมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับอีเวนต์ในวันนี้เอ๊ะดูตรงนี้ก่อนสิว่ามีแบบรายสัปดาห์อะไรมาหรือเปล่าไม่มีนะครับอ่ะถือว่าจบอย่างจริงจังละอ่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะตาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด